เห็นจั่งซี้ก็ รู้จักความอยู่ ห่วงแม่อยู่ ดูแม่ไปห้องน้ำ
โอ้ย
และยืนท่าลาวไป ลาวสิออกมาแม่วัน
จ้า
บ่เป็นหยังดอก มาคนเดียวก็ได้
โอ้ย มาเก่งตัวนี้เด้อ ก็ถอดกูลักแท้ปะ อีหลี เปลี่ยนกับเอื้อยนะ
จุงก็มาใส่รองเท้าก็ตีนเปิ่มมะ
เอาตีนเปิ่มไปเฝ้าแหม
เหยียบเสียนเหยียบก้างแล้ว
บ่เหยียบดอกตีนไอ้นะ
เฝ้าอีหยังเกาะ
เฝ้ามาถ่ายรูปคนสวย
โอ้ย บ่สวยเลย มันแดดออกแล้ว
เอาอีกแล้ว <laughs> มุกนี่ ยืนท่าแม่ ยืนท่าแม่ออกจากห้องน้ำ ออกมาแล้ววัน
โอ้ย ไม่นั่นก็ได้ดอก
โย อันเดทำไม
ระวังคานบ้าน ระวังคานบ้าน ระวังหัว
ฟองลม
หัวเด้อ หัว
เอ้า ก้ม
ก้ม กูมากล้องตารางวะ กูมา กูบ่อยากมา กูลงตำเสาข้างเฮียน ดูโคตร โอ้ย ตำข้างเฮียน
คุมดูนวดน้ำลายเลย
เอาพอแล้วนาง
เออ เออ นี่มีหยัง